คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคะของวงการตลกค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะนายโย่งเชิญยิ้มเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งบอกว่าเพื่อนซี้ในแก๊งที่เขาไปเล่นตลกด้วยกันก็คือน้านงเชิญยิ้มค่ะคุณผู้ชมน้านงเนี่ยเผลอกินน้ำยาล้างเครื่องเงินเข้าไปจนต้องรีบหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนค่ะ
ใช่แล้วแหละครับล่าสุดครับทีมบันเทิงของเรานะครับก็ต่อสายตรงครับหานายโย่งเชิญยิ้มนะฮะสอบถามถึงอาการของน้านงนะครับนายโย่งเนี่ยเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยอาการของน้านงเนี่ยได้สติแล้วนะครับแต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดและยังคงอยู่ในห้อง ICU อยู่ด้วยนะฮะคุณหมอเนี่ยสั่งงดเยี่ยมครับเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุว่าน้านงเนี่ยทำไมถึงเผลอดื่มน้ำยาล้างเครื่องเงินไปนะครับบอกแต่เพียงว่าพอได้รับโทรศัพท์จากลูกชายของน้านงเนี่ยตนก็รีบไปโรงพยาบาลเพื่อไปดูอาการเพื่อนเลยแหละครับ
ค่ะ
น้านงเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่รู้ผิด พลาดเผลอยังไงไปดื่มเอาน้ำยาล้างเครื่องเงินน่ะทีนี้แกก็อาการไม่ดีแบบมึนหัวอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกลูกชายแกให้พาไปโรงพยาบาลดีว่างั้นแต่ว่าพอมาถึงกลางทางอะแกก็หมดสติเลยนายโย่งไปถึงเนี่ยน้านงเข้าห้อง ICU ไปแล้วก็กระวนกระวายกันอยู่ตรงนั้นน่ะจนกระทั่ง 11 โมงกว่าหมอออกมาแล้วก็บอกว่าน้านงอะรู้สึกตัวแล้วหมอต้องดูแลอาการ ต่อเนื่องแต่ต้องอยู่ในห้อง ICU ก่อนวันสองวันว่างั้นนะแต่ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาตรงที่เขารู้ตัวแล้วอะไรเงี้ยเบาใจไปได้หน่อยนึงแต่ก็ยังเป็นห่วงก็อยู่มันตกใจจริงๆอ่ะมันไม่อยากให้เขาเป็นอะไรอ่ะก็ให้เขาสู้ๆหายแล้วก็พักฟื้นเอาสู้พวกเราเป็นกำลังใจให้กันตลอด
นายโยง
โอ้นะฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือความเป็นเพื่อนซี้นะแล้วก็ล่าสุดค่ะนายโย่งเนี่ยก็ได้โพสต์อัปเดตอาการของน้านงด้วยนะคุณผู้ชมนายโย่งค่ะบอกว่าน้านงตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะแล้วก็พูดว่าอยากกลับบ้านแต่คุณหมอบอกว่าให้อยู่เพื่อดูอาการวันนี้ก่อนแล้วนายโย่งก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่งกำลังใจมาให้เพื่อนผมด้วยอะยังไงก็แล้วแต่ขอให้น้านงหายไวๆนะคะเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมจริงๆเป็นอุทาหรณ์นะมันไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะที่มีคนเผลอดื่มอะไรที่มันไม่ใช่แบบน้ำเข้าไปคือบางทีเนี่ยบางกรณีอาจจะเป็นการไปกรอกใส่ขวดน้ำดื่ม
ครับ ใช่ ครับ ใช่เมื่อกี้เรายังคุยกันเองอยู่เลย
ใช
ว่ามี่หลายๆคนที่ชอบแบบว่ากรอกใส่ขวดน้ำดื่มเอาไว้แล้วก็วางเอาไว้เพื่อแบบว่าเอาไว้ใช้งานแต่ลืมเขียนป้ายหรือเขียนอะไรกำกับเอาไว้แล้วก็ไปเผลอหยิบขึ้นมาดื่มอย่างเงี้ย
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะคะก็พยายามแยกวางไว้ให้เป็นสัดส่วนหรือเป็นไปได้ก็ติดป้ายให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ
ครับแต่เนี้ยเป็นแค่การวิเคราะห์นะฮะคุณผู้ชมครับไม่ได้เป็นกรณีแบบว่าจริงๆของน้านงเนาะเพราะเรายังไม่ทราบนะฮะเบื้องต้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบละกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ยังคงอยู่ที่วงการตลกครับข้ามมาที่โควิด -19 ยังคงต่อเนื่องนะฮะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในวงการบันเทิงหรือว่าวงการอื่นๆนะครับแต่ว่าวงการตลกอย่างพี่บอลเชิญยิ้มนะครับเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาประกาศนะครับว่าเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งล่าสุดครับวันบันเทิงของเราก็มีโอกาสได้อัปเดตอาการของพี่บอลนะฮะพี่บอลบอกว่าตอนนี้ปกติดีขึ้นแล้วนะครับไม่ไอไม่เจ็บคอตาไม่แดงนะฮะความดันก็ปกตินะครับ รวมไปถึงผลการเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยก็ออกมาปกติเช่นกันก่อนที่จะเผยความรู้สึกว่าตอนนี้เป็นห่วงคนในกลุ่มใกล้ชิดกับเจ้าตัวมากกว่า
นะคะมาดูด้านสาวโยยศวดีกันบ้างค่ะบ้านนี้ต้องบอกว่ามีคนติดเกือบทั้งครอบครัวเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพี่สาวของคุณโยนะคะคุณเออัญชลีค่ะรวมไปถึงน้องเอวี่เนี่ยคุณผู้ชมทั้ง้คู่นี้น้องเอวี่หลานสาวนะคะนอกจากน้องเอวี่แล้วพี่เลี้ยงของน้องเอวี่แล้วพอพี่เลี้ยงของน้องเอวี่ลูกของพี่เลี้ยงอีก
โอ ติดอีก
ติดอีกคุณผู้ชมคือรวมทั้งหมด5คนนะคะที่ติดจากสาวโยยกเว้นคุณแม่เท่านั้นนะคะที่ผลตรวจออกมาว่าไม่พบเชื้อซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมก็ถือว่ายังมีเรื่องดีๆนะฮะที่คุณแม่ยังไม่ติดเชื้อนะครับเพราะว่าคุณแม่อายุเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
พี่โยเองเนี่ยก็เผยถึงอาการของตัวเองนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวมา5วันแล้วแล้วอาการก็ดีขึ้นแล้วครับไข้ลดนะฮะส่วนของอาการไอและท้องเสียเนี่ยก็หายเป็นปกติแล้วถือว่าวันนี้เป็นวันแรกครับที่ลุกขึ้นมาขยับร่างกายได้เอาไปฟังจากปากพี่โยกันดีกว่าครับ
วันนี้อาการแบบเกือบจะรู้สึกว่าแบบเป็นปกติเลยวันที่1 2 3วันที่แย่ที่สุดนะคะคือไข้สูงแล้วก็ไอหนักมีเสมหะหมอต้องให้ยาต้านอักเสบด้วยนะคะ
คุณหมอมาอัปเดตอาการล่าสุดว่ายังไงบ้างคะพี่โยตอนนี้
ดูที่ปอดนะคะปอด perfect มากไม่มีฝ้าไม่มีจุดอะไรเลยเม็ดเลือดขาวดีขึ้นนั่นหมายความว่าเชื้อโควิดของเราค่อยๆ
ค่ะ ลดลง
ใช่ส่วนอาการไอก็ดีขึ้นเยอะแล้วแต่ว่ายังต้องทานยาจนกว่าจะครบจริงๆโยจะต้องเหลือแค่5วันที่โยจะได้ออกจากโรงพยาบาลตอนนี้ก็กฎหมายออกมาใหม่ว่าผู้ที่ติดโควิดต้องรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลา14วันก็เท่ากับว่าต้องอยู่ต่ออีก9วันนะคะวันนี้เริ่มวันแรกนะคะการแบบ move เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงคือยังไม่อยากออกกำลังกายเยอะขึ้นมาเดินไปเดินมาก็รู้สึกโอเคนะไม่ค่อยเวียนหัวค่ะ
สำหรับพี่โยก็มาอัปเดตอาการก็ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะใจชื้นขึ้นนะคะเพราะว่าอาการดีขึ้นมากแล้วค่ะแต่ก็ยังคงต้องรักษาตัวต่อคุณผู้ชมค่ะมาดูฝั่งคนบันเทิงอื่นๆกันอีกบ้างนะคะที่มีการบอกมาเพิ่มเติมว่าติดโควิด -19 นั่นก็คือพี่อีฟพุทธธิดาค่ะลูกของอาต้อยเศรษฐานั่นเองคุณผู้ชมรวมไปถึงสามีของตัวเธอด้วยนะแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศว่าติดกักตัวแล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับด้านครอบครัวของคุณอุ้มลักขณานะครับอันนี้ก็บอกว่าติดทั้งครอบครัวเลยทีเดียวผลตรวจรอบแรกไม่พบเชื้อครับรอบที่2ฮะได้ติดเชื้อนะฮะสำหรับโควิด -19 จากพี่อุ้มลักขณานะครับแล้วสามีพี่บอลก็ติดด้วยลูกสาวน้องดิสนีย์ฮะตอนนี้เนี่ยก็ติดเหมือนกันแล้วก็รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับอยู่ในความดูแลของคุณหมอส่วนน้องการ์ตูนนะครับและพี่เลี้ยงน้องดิสนีย์เนี่ยนะฮะผลยังเป็นลบอยู่ไม่พบเชื้อนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กักตัวครับแล้วก็จะรอเพื่อเข้าทำการตรวจในรอบต่อไปนะครับ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตรวจกันรอบ2รอบ3แล้วเจอก็มีนะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชมสิ่งที่หัวอกของคนเป็นพ่ออย่างดีเจเพชรจ้าเนี่ยต้องสะเทือนใจมากๆก็คือ
ใช่
ลูกชายสุดที่รักอย่างน้องไทก้าเนี่ยค่ะก็ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับถ้าเกิดใครเห็นครับนี่คือโพสต์ครับในอินสตาแกรมของนิวเคลียร์หรรษานะครับก็เป็นการโพสต์ครับบอกว่า roommate ของนิวมาแล้วก็คือน้องไทก้านั่นเอง
ค่ะ
ในเรื่องร้ายๆครับก็ยังมีเรื่องดีๆก็คือน้องไทก้าเนี่ยได้ทำการรักษาตัวอยู่กับคุณแม่นั่นเองนะครับอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยฮะก็ทำว่าตอนแรกเป็นห่วงเนอะเพราะว่าลูกคือคนเดียวที่ไม่ติดเชื้อ
ใช่แล้วไม่รู้จะอยู่กับใครนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตอาการไทก้าด้วยว่าน้องไทก้าเนี่ยยังไม่แสดงอาการหรือว่าไม่มีอาการอะไรเลยนะณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมยังไงก็รอติดตามผลกันต่อไปนะคะแต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งคนบันเทิงอีกแล้วคุณผู้ชมที่ประกาศออกมานะคะโดยทางต้นสังกัด
ใช่ ครับ
GMMTV ค่ะออกมาประกาศเองว่าติดโควิด -19 นั่นก็คือน้องนนท์กรภัทรค่ะที่เข้ารับการตรวจเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ 15 เมษายนโรงพยาบาลก็ได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด -19 ซึ่งตอนนี้เนี่ยนนท์ยังไม่มีอาการนะคะแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่นะครับ
งานทั้งหมดก็ถูกเลื่อนออกไป
น้องณนนท์ของเรานะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าตอนนี้ผลของโควิด -19 นะฮะส่งผลกระทบมากๆแล้วก็เรียกได้ว่าทุกวงการคนติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นรายวันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เริ่มต้นจากตัวเราเองอันนี้ก็พูดตลอดนะครับว่าต้องแบบว่า ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้าน
ใช
ยัง่ต้องดูแลความปลอดภัยล้างมือบ่อยๆนะครับใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะฮะไม่ไปในที่ที่คนเยอะคนแออัดนะครับอันนั้นก็อาจจะทำให้เสี่ยงติดเชื้อได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ขอข้ามมาที่ประเด็นที่โอ้
ค่ะ โห
เดือดมากๆในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็เป็นดราม่าสุดๆเลยทีเดียวในช่วง
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาครับประเด็นของอดีตนักร้องสาวครับมีล่าจามิล่านั่นเองนะฮะหลังจากที่ออกมาเปิดเผยครับว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเธอเกือบเฉียดตายเพราะว่าถูกน้องชายแท้ๆของเธอเนี่ยทำร้ายร่างกายครับแต่สาเหตุที่เรื่องมันเงียบเนี่ยนะฮะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยอยากให้ปิดข่าวเอาไว้ซึ่งเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างจริงครับในโซเชียลเนี่ยค่อนข้างที่จะเดือดครับส่วนใหญ่เนี่ยออกมาต่อว่าครอบครัวของเธอว่าทำไมถึงต้องปกป้องน้องชายฮะ
ค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะเจนนี่รัติพันธ์หรือว่าเจนนี่เดอะสตาร์12ค่ะคุณผู้ชมเป็นพี่สาวแท้ๆของมีล่าเนี่ยนะคะได้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเล่าถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวรวมไปถึงเล่าคืนที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบสะเทือนใจอย่างละเอียดเธอบอกว่า10 ปีก่อนมีล่าแล้วก็น้องชายเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันตลอดถึงขั้นว่าใช้อาวุธเนี่ยมาข่มขู่กันแล้วก็แตกหักแล้วเลิกคุยกันไปเลยคุณผู้ชมแต่เจนนี่กับคุณแม่เนี่ยอยู่ในฐานะคนกลางบอกว่าลำบากใจมากเลยมีช่วงบางช่วงที่มีล่าเนี่ยต้องไปเรียนที่ต่างประเทศตอนนั้นก็โอเคแต่พอมีล่ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยเจนนี่กับคุณแม่ก็จะส่งน้องชายไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อป้องกันไม่ให้สองคนนี้เขามาเจอกันแล้วก็ปะทะกัน
นะฮะก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับคนในครอบครัวนะครับแล้วก็มีการเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยครับนะฮะวันนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนตี
ค่ะ
4ครับเพราะว่าได้ยินเสียงร้องจึงรีบวิ่งเข้าไปดูในห้องของมิล่าเพราะว่ามิล่าเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายปางตายนะครับส่วนน้องชายเนี่ยยังยืนขาดสติแล้วก็โมโห เธอตั้งสติครับแล้วก็พูดให้น้องชายเนี่ยได้สติแล้วแยกไปอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจครับพร้อมกับแจ้งโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุดนะเพื่อมารับตัวมิล่าไป นะพอรถพยาบาลเนี่ยมาถึงครับนะตำรวจก็มาถึงเช่นกันนะฮะเอาน้องชายเนี่ยจับใส่กุญแจมือมิล่าก็ไปที่โรงพยาบาลนะส่วนน้องชายก็ไปที่โรงพักเจนนี่บอกว่าฝากมิล่าไว้กับป้าเพราะว่าตำรวจเนี่ยให้รีบไปทำเรื่องที่โรงพักนะครับตำรวจถามว่าน้องชายเนี่ยเคยรับการรักษาอาการทางจิตไหม เพราะว่าดูเหมือนมีความผิดปกตินะครับเธอบอกว่า จริงๆแล้วน้องเนี่ยเคยรับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะตำรวจจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีธัญญาแบบทันทีครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เจนนี่เนี่ยมีโอกาสได้คุยกับน้องชายในช่วงเวลานั้นก็เลยถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นลงไปน้องชายตอบว่าวางแผนไว้ตอนแรกว่าจะฆ่าตัวตายเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ในห้องของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ามีการออกไปซื้อสุรามาดื่มย้อมใจก่อนพอดื่มย้อมใจขาดสติค่ะคุณผู้ชมก็มีความคิดขึ้นมาในหัวว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้ต้องคิดอยากฆ่าตัวตายก็เป็นเพราะว่ามีล่าน้องชายเนี่ยก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้นลงไปแล้วก็เหตุผลเจนนี่บอกว่าที่เธอตัดสินใจออกมาพูดออกมาอธิบายออกมาชี้แจงเนี่ยเพราะสงสารแม่ถูกสังคมตัดสินไปแล้วว่ารักลูกไม่เท่ากันแต่เรื่องครอบครัวต้องบอกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ยืนยันว่าแม่กับเธอเนี่ยที่เป็นคนกลางพยายามทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วให้น้องชายกับน้องสาวอยู่ในที่ที่ดีที่สุดเพื่อรักษาสภาพจิตใจแล้วก็วอนว่าสังคมเนี่ยอย่าด่วนตัดสินไม่มีใครอยากให้คนในครอบครัวทะเลาะกันเองนี่เป็นคำชี้แจงจากฝั่งของพี่สาวของมีล่านะคะ
ใช่ครับพอเจนนี่โพสต์จบนะฮะมิล่าก็เลยโพสต์กลับเลยนะครับมีการออกมาโพสต์นะฮะเพื่อโต้ข้อความของพี่สาวของเธอนะครับผ่าน Instagram Story นะฮะหรือว่า IG Story นะครับบอกว่าข้อมูลที่พี่สาวเธอเนี่ยออกมาโพสต์นะฮะมีความไม่ถูกต้องเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าความทรงจำหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยซึมซับเรื่องพวกนี้เนี่ยมาไม่เหมือนกับตัวเราสิ่งสำคัญคือทำไมต้องปกป้องน้องชายถึงแม้ว่าน้องชายจะทำผิดทำไมถึงไม่ให้มิล่าเนี่ยแจ้งความทำไมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยน้องยังอยู่ที่บ้านกับพี่แล้วก็แม่ ทำไมหลังเกิดเหตุเนี่ยเจนนี่ถึงบอกว่ามิล่าควรจะต้องขอบคุณเธอด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดเธอเนี่ยไม่เข้าไปช่วยมิล่าอาจจะตายไปแล้วก็ได้ เรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยหรือเปล่าเจนนี่จะได้ไม่ต้องมาช่วยและตัวเธอเองเนี่ยนะฮะหมายถึงมิล่าเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องตกอยู่ในอันตราย นี่คือข้อความของมิล่านะครับที่โพสต์ออกมาผ่าน IG Story นะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมต้องบอกว่ายังคงต้องตามกันต่อนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันยังมีบางเรื่องที่อาจจะไม่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีฝั่งไหนเนี่ยเคลื่อนไหวออกมาอีกหรือเปล่า แล้วข้อมูลจะเป็นยังไง รับรองเราจะรีบนำมารายงานให้ทราบอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าเรื่องของครอบครัวนะฮะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
มากค่ะ
แล้วมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวจริงๆในการที่สังคมจะออกมาติเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะถูกแหละแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคนทั้งครอบครัวถ้าเป็นไปได้เราควรจะให้กำลังใจเขาเพื่อให้ครอบครัวของเขาเนี่ยพี่น้องกลับมาดีกันดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกครอบครัวพี่น้องมีทะเลาะกันอยู่แล้วอย่างผมเองก็ทะเลาะกับพี่สาวนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงขนาดนั้นนะแต่ท้ายที่สุดอยากให้สังคมให้กำลังใจทั้งครอบครัวนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อให้เขาเนี่ยกลับมาดีกันให้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะจบแล้วอย่างนี้แล้วจะดูอะไรต่อดีอะ
โอ้คุณไม่ต้องกังวลเพราะมีอีกหนึ่งเรื่องมารอเสิร์ฟเช่นเดียวกันนี่ก็คือความแซ่บนะคุณผู้ชมละครกระเช้าสีดาแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงความแซ่บของละครมาพูดถึงความแซ่บเบอร์ล้านของนักแสดงที่เล่นในเรื่องนี้ค่ะกรีนอัษฎาพรคุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกเลยว่ากรีนเนี่ยนะคะเขาคบมีความรักกับพระเอกมาดเข้มธันวาสุริยจักรเนี่ยเข้าปีที่8แล้วแต่ทีเนี้ยกรีนเขาบอกกับทีมวันบันเทิงค่ะว่ายิ่งคบนานเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หวานเหมือนเดิมนะแต่ไม่เคยเบื่อกันเลยเอ้ยเพราะอะไรไปฟังค่ะ
โอ้
มันอาจจะไม่ได้หวานเหมือนแบบช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกอาจจะเพิ่งคบกันเนาะมันก็แบบว่าเข้าใหม่ปลามันก็จะมีความแบบเรายังไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนเนี้ยเรารู้ไส้รู้พุงรู้ไส้รู้พุงทุกอย่างแล้วอะมันอาจจะไม่ได้มีความหวานแต่ว่าการเติมความหวานหรือความรักของเราอะมันก็ยังเหมือนเดิม มันยังมีความรักความใส่ใจความห่วงใยซึ่งแบบมันไม่เคยขาดสิ่งตรงนี้ที่เขาเป็นแบบเขารับผิดชอบมันได้อย่างดี แล้วเขาก็ไม่เคยทำให้กินรู้สึกว่ากินเป็นคนอื่นเขาก็ยังมองกินเป็นที่หนึ่งในสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือมองเขาเป็นคนแรกเป็นแบบ first priority คือเหมือนเป็นทุกๆอย่างเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นคนแก้ปัญหา เป็นคนให้ความรู้เป็นคนให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะกินก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเรามีทั้งเพื่อน มีทั้งแฟน มีทั้งคนรัก มีทั้งคนที่ให้คำปรึกษาเขาก็จะมีความอ่อนโยนในมุมผู้ชายที่มากขึ้น เรามีปัญหา มีความรู้สึกอะไรที่แบบสมมติว่าท้อแท้กินอยากได้กำลังใจกินก็จะคุยกับเขา เขาก็จะให้คำตอบที่ดีสำหรับเรามา
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเคล็ดลับของสาวกรีนกับหนุ่มธันวานั่นเองก็เรียกได้ว่าหนุ่มธันวาเนี่ยเป็นให้เธอแบบทุกอย่างเป็นเพื่อนที่ดีเป็นที่ปรึกษานะเป็นคนใกล้ชิดแล้วก็เป็นแฟนด้วยครับเป็นถึงขนาดนี้มันจะไม่ดีได้ยังไงล่ะฮะทำให้8
โอ้โห
ปีที่ผ่านมาไม่เบื่อเลยครับนั่นคือชีวิตจริงของสาวกรีนครับผิดกับในละครที่เรากำลังจะได้ชม
ค่ะ
เร็วๆนี้ฮะกระเช้าสีดาครับเพราะว่าสาวกรีนเนี่ยเธอมารับบทครับเป็นสาวในบ้านของพี่นุ่นนางเอกในเรื่องนี้นะครับหรือว่าลำพึงนั่นเองน้ำพิงนะขออภัยน้ำพิงนะฮะกับสามีที่สุดแสนจะแบบว่าอบอุ่นพี่ปีเตอร์คอปเดเลนโตของเราหรือว่าคุณลือครับสาวกรีนครับเป็นเด็กในบ้านแต่อยากจะได้คุณลือเพื่อเลื่อนขั้นตัวเองและเรียกว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มา การปะทะกันระหว่างพี่นุ่นและกรีนนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหดุเดือดแล้วพี่นุ่นไม่ยอมด้วยสู้ทุกอย่างในฐานะของจะใช้คำว่าเมียหลวงได้ไหมก็ไม่ได้ก็ได้นะ
ก็เมียหลวงอะคุณ
ก็เมียหลวงแต่เขา
จริงๆยังเป็นเมียเดียวอยู่นะและอยู่ดีๆก็มีคนหนึ่งพยายามขึ้นมาจะเป็นน้อยซะอย่างนั้น
ใช่ โอ้แต่มันมีเรื่องของคดีความเพราะว่าเขาแต่งงานกับพี่ปีเตอร์จดทะเบียนมีเรื่องของมรดกเพราะว่าในเรื่องเนี่ยพี่นุ่นเขาเป็นมหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้
โอ้โห ค่ะ โอ้โห
นะฮะยังไงต้องติดตามความเข้มข้นของเรื่องนี้ครับกระเช้าสีดาครับทุกวันพุธพฤหัสบดีนะครับ สองทุ่มครึ่ง เริ่มออกอากาศตอนแรกครับวันพุธที่ 21 เมษายนนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับเพราะว่าเรื่องนี้เดือดมากๆยังมีก๊อตอีกด้วย
โอ้ยโอ้ยกรีนเอ้ยไม่เคยเห็นกรีนเล่นแบบขนาดนี้เลยอะคุณ
คือในเรื่องนี้เขาเล่นเป็นฝ่ายบุกไงปกติเขาอาจจะเป็นคนรับคราวนี้เขาบุกเข้าหาพี่ปีเตอร์
โหต้องรอติดตาม
ผู้ชายดีๆเจอสาวบุกขนาดนี้บางทีก็เป๋เหมือนกัน
เคลอแม่ทำเป็นเข้าใจ
<laughs> ก็เป๋เหมือนกัน
รอติดตามกันด้วยกระเช้าสีดานะคะช่วงนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของว่าที่คุณแม่ป้ายแดงค่ะมิวนิษฐาค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้มีการออกมาประกาศข่าวดีหลังจากที่แต่งงานกับไฮโซเซนไปได้ประมาณ1ปีว่าตั้งท้องลูกคนแรกนี่และขนาดโมเมนต์ที่ออกมาประกาศยังหวานมากเลยอะคุณ
เอา หวานคู่นี้เป็นคู่ที่หวานมากๆแล้วผมบอกเลยว่าไฮโซเซนคุณทำให้ผู้ชายทั้งประเทศเนี่ยนะอิจฉาไม่พอแล้วก็ทำให้เขาอยู่ยากอีกด้วยเพราะว่า
ทำไมอะ
ความโรแมนติกของคุณเนี่ย
มาตรฐานเขาตั้งไว้สูงจริง
เดือดอะเดือดจริง
ใช่ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขาเนี่ยจริงๆก่อนจะแต่งงานเนี่ยก็รู้จักกันมา3ปีแล้วแหละแล้วพอแต่งเนี่ยมิวก็ชมสามีใหญ่เลยว่าก่อนกับหลังแต่งงานนี่คือเสมอต้นเสมอปลายเอาใจยังไงก็เอาใจอย่างนั้นพูดแค่นี้อาจจะรู้สึกอิจฉาแล้วใช่ไหมคะยังไม่หมดค่ะมันมีรายละเอียดยิบย่อยอะไรอีกถ้าคุณผู้ชมฟังบอกเลยจะอิจฉามากขึ้นอีกเป็นกองเพราะอะไรไปฟังกันค่ะ
ฮะ
เสมอต้นเสมอปลายเอาใจใส่อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือตั้งแต่รู้จักกันมา 3 ปีไม่มีลดลงเลยมีแต่เพิ่มขึ้น สมมติ <laughs> ว่าเวลาไปทานข้าวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะตักให้เราก่อนอะเวลาไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราแทบไม่ต้องถือของอะไรเลยอะคือเขาจะถือให้แบบแทบจะทุกอย่างเลยอะเป็นมาตั้งแต่แรกเลยรู้สระผมผมเปียกเขาจะไดผมให้ไดให้แทบทุกครั้งเลยค่ะ คือเขาเป็นคนแบบเป็นคนรักครอบครัวมากค่ะ กับแม่เขาก็แบบกอดแม่หอมแม่แบบเป็นผู้ชายแบบน่ารักอ่ะ เพราะว่าพอแบบเหมือนเราใกล้ชิดเขาใช่ไหมคะเราก็จะเห็นจากตัวเขาหรือว่าการที่เขาปฏิบัติกับคนรอบข้างเขากับคุณแม่เขาอะไรเงี้ยก็จะเห็นชัดมากเลย
คิดไหมเฮ้ยทำไมฉันโชคดีจังเลย
คิดตลอด <laughs> หลงไหมหลงสามีไหมรู้สึกแบบตัวเองโชคดีอะค่ะที่แบบเลือกคนนี้มาอะไรเงี้ยไม่เคยรู้สึกว่าเลือกผิดหรืออะไรแบบนั้นเลยอะค่ะ
โอ้ย
โอ้ยคุณผู้ชมไม่รู้จะโอ้ยด้วยแบบ
โอ
ทำนองไหน้อ่ะคุณผู้ชมแบบอุ้ยอย่างเงี้ย
ย บอกเลยนะฮะคุณผู้ชายทุกท่านไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือภรรยาถ้าเกิดเขาให้คุณไปใดผมให้แล้วก็จงรู้ไว้เลยว่าเขาดูข่าวนี้
<laughs> หรือไม่ถ้าคุณจะไดผมคุณต้องไดตลอดแล้วนะเพราะถ้าคุณทำครั้งเดียวต่อไปไม่ทำอ่ะเรียกว่าไม่เสมอต้นเสมอปลาย
ดูที่มาแบบ แล้วผู้หญิงผมยาวอะ
เนี่ยพอมิวให้สัมภาษณ์นะคุณผู้ชมว่าแบบผมเปียกก็จะมาเป่าผมให้ทีมงานค่ะข้างบนอุ้ยอย่างเงี้ย
<laughs> มันเก็บกดยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเซนส์คุณทำอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยเดือดร้อนกันทั้งประเทศอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย ไม่แต่ก็ถือว่ามันเป็นคู่ที่แบบน่ารักจริงๆคุณคือความหวานเขาแบบไม่เคยมีลดลงเลยอะยังไงก็ยินดีด้วยถือว่าตอนนี้คือครอบครัวสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วกำลังจะมีตัวน้อยด้วย
หวาน น่ารัก ใช่ครับคุณผู้ชมครับเอาข้ามมาที่หนุ่มโสดกันบ้างดีกว่าฮะแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มโสดที่ หมายปองของสาวๆเลยก็ว่าได้
ค่ะ
ขาวตี๋สเปคนี้ใครๆก็ชอบซันประชากรครับหนุ่มคนนี้ประกาศโสดนะครับว่า2
อุ้ย
ปีแล้วจ้าโสดมาเนี่ยหลังจากที่เลิกกับ พิธีกรสาวอารมณ์ดีอย่างคุณต้นหอมศกุนตลานะหนุ่มซันก็โสดมาตลอดนะครับเผยกับทีมข่าววันบันเทิงของเรานะครับบอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็ยอมรับว่าเอ้ยก็มีคนที่เข้ามาคุยอยู่ตลอดนั่นแหละเพียงแต่ว่ายังรู้สึกว่าเอ้ยคนนั้นน่ะยังไม่คลิกยังไม่สามารถที่มันจะก้าวข้ามผ่านคำว่าเพื่อนกลายเป็นสัมพันธ์ความแฟนได้นะครับแต่ว่าทีมวันบันเทิงเราก็ถามว่าเอ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเข็ดจากความรักครั้งเก่าหรือเปล่า
อุ้ย
โอ้ไปฟังจากปากเขาดีกว่าครับ
ไม่ใช่ไม่เปิดใจฮะพอเริ่มโตขึ้นแล้วพอคุยแล้วมันไม่ใช่ผมก็จะแบบเฟดไปมันไม่ได้โหยหาความรักอะไรครับเพราะจริงๆผมรู้สึกว่าผมหาแฟนยากครับผมติดดินมากผมชอบกินข้าวข้างทางต้มเลือดหมูอะไรแบบส้มตำอะไรเงี้ยบางทีผมไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาจะโอเคกับไลฟ์สไตล์แบบผมหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่ได้กินต้มเลือดหมูทุกมื้อนะบางทีก็ไปกินโอมากาเสะบ้างคือผมอยากได้แค่คนที่เข้าใจเราเพราะว่าอาชีพเราคือมันต้องใกล้ชิดผู้หญิงเยอะหน่อยขอให้คนเข้าใจเราแล้วก็ให้กำลังใจเราแล้วก็ดูแลเราโอเคแค่นี้ก็พอหน้าตาไม่ต้องดีมากอะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่าผู้หญิงสวยบางทีเขาก็ไม่ได้มีเสน่ห์ครับเอาผู้หญิงที่แบบหน้าตา สเปคนี้เราชอบแล้วถ้าเขาจะน่ารักในแบบของเขาอะครับถ้าเราชอบเราก็โอเค
แต่เขาก็พูดออกมาตรงๆของเขาแหละคุณต้มเลือดหมูผมก็กินโอมากาเสะผมก็กิน
แต่ผมว่า ก็เป็นมนุษย์ทั่วไปแหละครับนะใครจะกินโอมากาเสะได้ทุกมื้อ
ค่ะ ไม่มีตังค์
ก็ไม่ไหวนะครับกินต้มเลือดหมูทุกมื้อก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมว่าก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปเนาะ
ไม่ไหว ไม่คุณแต่ก็ชอบนะที่เขาพูดว่าเขาไม่ได้ติดตรงที่หน้าตาว่าแบบไม่ต้องแบบสวยมาน่ารักขนาดนั้นมาขอแค่คนที่คุยกันคลิกคุยกันแล้วก็เข้าใจนะคะเขาบอกว่าแหมตอนนี้สาวๆที่ดูอยู่หลายคนอาจจะแบบอุ๊ย
ไดเรก
น่าสนใจนะ
ก็ไดเรกครับไดเรกเอาเรซูเม่คุณไปเสนอซันได้เลย
เรซูเม่เลยเหรอคุณ
ครับผมว่าก็อาจจะเป็นทางออกที่ดี
เป็นการกดบัตรคิวละกันแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าได้คุยมีโอกาสได้ศึกษากันแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะสามารถแบบคลิกสำหรับผู้ชายคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าคลิกเขาก็บอกเลยว่าพร้อมที่จะเป็นแฟน
แต่ก็เลือดหมูนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันโอมากาเสะ
งงเหมือนกัน หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าก็โอ้ยพี่ต่ายอรทัย
พี่ดาเดอะฟิน เอ้า
โอ้ยคุณ
ไม่ใช่พี่ดาเหรอ
พี่ต่ายค่ะคุณ
โอ้
สาวดอกหญ้า
อ๋อสาวดอกหญ้า
ต้องเป็นเขา
ครับผม
คุณผู้ชมอย่างที่คิวได้บอกไว้ในช่วงที่แล้วเดี๋ยวนี้ศิลปินดาราเนี่ยนะคะทำอาชีพเดียวไม่พอแล้ว
โอ้อยู่ไม่ได้
แล้วยิ่งเจอวิกฤตโควิด -19 เข้าไปอีกคุณ
ใช่ยุคนี้นะฮะต้องมีอาชีพเสริมนะครับดาราหลายๆคนเนี่ยก็ต้องมีอย่างเดียก็มี
ถูก ค่ะ
ทั้งร้านอาหาร
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็มีผลกระทบเช่นกัน
ชื่อกินกันเองค่ะอยู่ในมสวนะคะ
ครับ ทำไมถึงตั้งชื่อร้านแบบนี้ครับ
เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนมาแบบว่ากินแล้วแบบสบายๆเหมือนกินข้าวกันที่บ้านกันเอง
อ๋อ มันก็เลยอาจจะเหมือนกับศิลปินของเราครับพี่ต่ายอรทัยครับเขาก็เกิดผลิตภัณฑ์เสริมความงามขึ้นมาครับชื่อแบรนด์ว่าออร่าไทย
เฮ้ยเหมาะเนาะแบรนด์เขา
เอ แบรนด์ของเขาต้องบอกเลยครับว่าเปิดตัวไปนะฮะเมื่อปลายปีที่แล้วครับประมาณเดือนสิงหาคมให้แฟนๆเนี่ยที่อยากจะมีผิวสวยแบบนี้นะฮะสวยใสมีออร่าเนี่ยก็เข้ามาอุดหนุนกันได้และยังเปิดให้กับแฟนๆเนี่ยนะครับมีรายได้เสริมจากการสมัครเป็นตัวแทนของแบรนด์พี่ต่ายอีกด้วยล่ะครับ
ล่าสุดค่ะเจอพี่ต่ายเธอยอมรับนะคะว่าจริงๆธุรกิจก็โดนผลกระทบจากโควิด -19 เหมือนกันนะแต่ก็ยังสามารถไปต่อได้เรื่อยๆค่ะแต่สาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยปลื้มใจมากๆก็คือผลตอบรับจากผู้ใช้ที่เธอฟังแล้วเธอบอกว่าดีต่อใจสุดๆไปฟังความรู้สึกกันค่ะ
ธุรกิจครีมออร่าไทยเป็นยังไงบ้างนะคะ ถือว่าดีมากนะคะไปเรื่อยๆในสถานการณ์นี้นะคะซึ่งก็มีแฟนเพลงมีตัวแทนหลายๆท่านนะคะให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา เราก็อยากให้มันโตขึ้นทุกๆวันค่ะณตอนนี้อาจจะไม่ได้โตแบบห้วมห้าบไปได้เรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนให้ความสนใจนะคะบางคนซื้อไปให้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่หรือวันคล้ายวันเกิดบ้างอะไรบ้างหรือไม่ก็เป็นของฝากมันดีมากนะคะมันดีต่อใจเรามากเราได้เห็นว่า มันต่อยอดได้ก็ดีใจมากค่ะโตไปด้วยกันค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมผมบอกเลยฮะแบรนด์ของพี่ต่ายชื่อออร่าไทยแบรนด์เนี่ยชื่อดีไม่พอผมมีโอกาสได้ใช้เพราะว่าพี่ต่ายให้มาโอ้ย
ค่ะ เอ้ยดีใช่ไหม
มีออร่าขึ้นมาเลยดีมีมาร์คด้วยแล้วก็มีแบบว่าครีมทาบำรุงผิวลองไปติดตามกันได้นะครับใน IG ของพี่ต่ายเองส่วนผลงานของพี่ต่ายเดี๋ยวมีละครกับช่องวัน31นะครับชื่อเรื่องว่าทายาทพันข้าวเหนียวตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอยู่อดใจรอละกันอีกไม่นานจะได้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะยังอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งนะคะคุณผู้ชมมาที่หนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะพี่เอกชัยศรีวิชัยค่ะคือต้องบอกเลยว่าวิกฤตโควิด -19 ก็กระทบกับพี่เขาเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะเงินในกระเป๋าเนี่ยแหละก็เลยต้องตัดสินใจขายบ้านที่ภาคใต้ค่ะเพื่อที่จะเอาเงินมาสร้างศูนย์เรียนรู้หนังตะลุงและโนราต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับเด็กๆที่นั่นได้ไปฟังรายละเอียดเรื่องดีๆเหล่านี้กันค่ะ
ในเมื่อมันไม่มีเงินเข้ามา มันมีแต่เงินจ่ายออกอย่างเดียวเนี่ย มันก็จำเป็นที่ต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะแยะมากมาย ซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลย สิ่งที่เราอยากจะทำคือเราคืนอะไรให้กับสังคมอะตอนนี้พี่เอกไปปลูกบ้านอยู่ที่พัทลุงกำลังปลูกเพื่อจะสร้างศูนย์การเรียนรู้หนังตะลุงและโนรา ซึ่งจะเรียกเด็กทั้งภาคใต้มาใครจะเอาลูกมาฝากพี่สอนไม่คิดตังค์ทำโดยงบประมาณของตัวเอง แล้วก็ชีวิตส่วนตัวหลังจากนี้มันจะมีความสุขมาก ถ้าได้ไปนั่งจับมือเด็กแล้วหัดรำแล้วก็ร้องกลอนให้เด็ก เริ่มสร้างบ้านเริ่มสร้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณ7 ไร่ พี่เอกก็ขายบ้านอีกหลังหนึ่งที่ใต้อะแล้วก็มาสร้างตรงนี้ แล้วเพื่อที่จะแบบทำให้มันเป็นสาธารณประโยชน์จริงๆ
โอ้
โหยดีมากๆเลยอ่ะนับถือใจมากๆเลยคือสมมากๆที่พี่เอกนะคะได้ถูกเรียกว่าเป็นคุณพ่อเป็นที่เคารพเป็นที่รักนะคะของคนบันเทิงหลายคนมากๆนะคุณผู้ชม
ตบมือเลยครับ นะ ครับ ใช่คุณผู้ชมสิ่งที่พี่เอกทำเนี่ยถือว่าเป็นการคืนประโยชน์ให้กับสังคมไม่พอเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตให้กับเด็กในท้องถิ่นนะครับได้มีอาชีพในอนาคตนะให้กับลูกๆหลานๆแล้วก็เรียกได้ว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะไม่หายไป
ค่ะ ใช
เนาะหนังตะลุงหรือว่าจะเป็นโนราเองเนี่ยก็จะยังคงอยู่กับประเทศไทยของเรา
่ คุณหาเรียนได้ยากนะหนังตะลุงแล้วก็โนราคือเป็นศิลปะที่คือแน่นอนว่าขนาดคนไทยด้วยกันเห็นน่ะยังรู้สึกว่าแบบโหสวยงามมากแล้วก็หาดูยากแต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งนะโดยเฉพาะแบบต่างชาติเนี่ยเขาได้มาเห็นน่ะเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่
ยากมาก ครับ ใช่ เข้ามาดูเนาะ
Amazing มากเลยนะ
ใช่ ถูกครับและน้องๆในท้องถิ่นเนี่ยก็ถือว่าได้ไปเรียนรู้ได้เพิ่มความรู้และอนาคตอาจจะกลายเป็นอาชีพของน้องก็ได้
ใช่แล้ว
ดีมากๆครับขอบคุณพี่เอกจริงๆนะฮะที่ช่วยเหลือสังคมแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ